ไปที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ Kick off นะคะโครงการพัฒนาดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปาค่ะ ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลปะลุรูอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ เป็นประธาน Kick off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปา เพื่อให้มีแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตระบบน้ำประปาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมีคุณภาพ โดยมีท้องถิ่นจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเน้นย้ำถึงความสำคัญของการบริหารจัดการแหล่งน้ำดิบที่สำคัญของกระบวนการผลิตน้ำประปา เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงและยั่งยืน และได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกันกับประชาชนในพื้นที่ ในการดูแลรักษาและบริหารจัดการแหล่งน้ำดิบอย่างต่อเนื่องให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประชาชนมีน้ำสะอาดสำหรับบริโภคได้อย่างเพียงพอและปลอดภัยอยู่เสมอ
ส่วนที่ห้องประชุมโรงแรมดิอิมพีเรียลนราธิวาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานประชุมนิเทศโครงการเปิดตัวแนะนำและประชาสัมพันธ์โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเมืองเก่าให้อยู่คงในจังหวัดนราธิวาสโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนศิลปินและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมสำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์ให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนในพื้นที่นำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนและสะท้อนอัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเมืองเก่าในจังหวัดนราธิวาสให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ